วัวท้องวัวงามครับพี่น้องครับ วัวตัวนี้ท้อง4 เดือนกว่าครับ ผสม เทียมมากครับ โอ้ยครับท้อง 100% ครับ4 เดือนกว่าครับ ราคา57,000ครับ ท้ายสูง135ครับลูกสองในท้องครับ รายละเอียดเดี๋ยวบ่าวตึ๋งพาไปเบิ่งทีหลังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งครับมื้อนี้ครับบ่าวตึ๋งมีงัวงามครับ งัวท้อง4 เดือนกว่าครับตัวนี้ครับท้ายสูง135ครับ เพิ่นผสมพอนี่มาครับ แจ็คพอต100 ล้านครับเจ้าทองแดงครับ เบิ่งครับ ประกันท้องครับตัวนี้ครับ4 เดือนกว่าครับเป็นงัวงามครับลำโตยาวครับลูกสองในท้องครับ ถกถอนบ่มีครับพี่น้องครับ นมสี่เต้าครับ ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ57,000ครับตัวนี้ครับ งัวเชื่องๆครับพี่น้องครับท้อง4 เดือนกว่าครับประกันท้องเลยครับตัวนี้ครับ เป็นงัวงามครับ จมูกสีดำครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ บ่ฉีกบ่แหว่งครับ แถบหูดำครับหน้าตางามๆครับ หน้าโหนกๆครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆครับ ตื่นเสียงบ่ตึงจังหน่อยครับ ไปสนใจครับ57,000ครับงัวตัวนี้ครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับถ่ายสูง135ครับ เบิ่งเล็บครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับมือลึงย่านๆครับ ลำโตยาวครับขนเกลี้ยงครับ เพศเป็นเพศดำครับเงาหางใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ครับ ไปสนใจครับ ประกันท้องครับตัวนี้ครับ57,000ครับสำหรับงัวงามตัวนี้ครับ งัวอนาคตไกลครับตัวนี้ครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับตัวที่สองอยู่ในท้องครับ ผสมพอนี้มาครับพี่น้องครับ สมวันที่26 ธันวาคม 64ครับพี่น้องครับ เพศเป็นเพศดำครับเงาหางใหญ่ๆครับพ่วงหางสีดำครับ เพศเป็นเพศดำครับลำตัวยาวครับ เชื่องๆครับจับได้บายได้ครับพี่น้องครับ57,000ครับเปิดราคาเบาๆครับ ว่างามเปิดราคาเบาๆครับพี่น้องครับ โอ้เงาหางใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ แข้งขาดีครับคอขาดีครับ บือลึงย่านๆครับตัวนี้ครับ ลำตัวยาวครับ สีแดงเข้ม ทกถอนบ่มีครับ ช่วงนี้หญ้ากำลังหลายครับพี่น้องครับ ฝนตกมาหญ้ากำลังหลายครับเอาไปใส่หญ้าครับพี่น้องครับ ท้อง4 เดือนกว่าแล้วครับ57,000ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับเมื่อกี้นี้ครับ ผ่านครับพี่น้องครับท้อง100%ครับ โอ้งามแห้งครับตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือมันสดแห้งครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ ลูกสองในท้องครับ57,000ครับราคาเบาๆครับงัวงามครับ ไก่โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ บ่าวตึงพร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับโอ้เนื้อหนังครับ ขนเรียบดีครับตัวนี้ครับ งามแห้งครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับราคานี้ครับ เบิ่งครับช่วงท้ายครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันหลายๆครับ ช่วงสุดช่วงจมบ่มีครับตัวนี้ครับขาโทกขาถอนบ่มีครับ ง่วงหูอยู่ครับพี่น้องครับตื่นเสียงเบาตึงแหน่จังหน่อยครับ โอ้เงาหางใหญ่แห้งครับพี่น้อง เบิ่งครับ ใครสนใจครับเห็นคลิปนี้แล้วครับ อันนี้เป็นงัวตัวที่แรกครับเดี๋ยวบ่าวตึงพาไปเบิ่งงัวตัวที่สองนำกันครับ ไปเบิ่งงัวตัวที่สองนำกันเลยครับ นี่ครับงัวตัวที่สองครับ เบิ่งเขาครับเขาไปคนละทางครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับ งัวตัวนี้ครับลูกสามในท้องครับ ท้อง9 เดือน 10 มื้อนะครับนี่ครับบ่เกินอาทิตย์หนึ่งออกแน่นอนครับพี่น้องครับใครต้องการครับเอาไปกินน่องเลยครับ เอาไปกินน่องเลยครับแม่ทายสูง130ครับตัวนี้ครับลูกสามในท้องครับ เพศเป็นเพศดำครับแถบหูสีดำครับนมไข่แหละครับพี่น้องครับ ตัวนี้ประกันท้อง100%เลยครับ บ่หาแต่ตัวท้องยากนี่ครับตัวนี้ครับ นับมือเลยครับพี่น้องครับนมยุบแล้วครับ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ พลาดบ่ได้ครับงัวตัวนี้ครับ ใครต้องการกินน่องด่วนนะครับตัวนี้ครับ ที่สำคัญราคาเบาแห้งครับ 44,000ครับพี่น้องครับสำหรับงัวทองตัวนี้ครับ เอาไปเลี้ยงกินน่องเลยครับ อุ้ยซื้อหนึ่งได้สองครับพี่น้องครับราคานี้ครับ บ่ต้องไปรอ8 เดือน9 เดือนครับรออีกจักอาทิตย์หนึ่งครับได้กินน่องแน่นอนครับ ใครสนใจครับ44,000ครับเปิดราคาเบาๆเลยครับพี่น้องครับ ราคาแบ่งปันไปเลี้ยงครับ เพศบวมแห้งนะครับพี่น้องครับ น้ำย่อยออกแล้วครับ เบิ่งหน้าตาครับ ว่าโครงสร้างใหญ่ลูกสามในท้องครับ44,000เท่านั้นครับ เอาไปกินน่องนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ แถมลูกในท้องครับ แถมน้องอีกต่างหากครับตัวนี้ครับใครสนใจครับ เล็บดีคอขาดีครับ เพศเป็นเพศดำครับพ่วงหางสีดำครับ แต่ว่าเขาเพิ่นไปคนละทางครับบ่มีปัญหาครับ แล้วแต่มันสิไปครับเขาก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ ให้ลูกดีคือเก่าครับงัวตัวนี้ครับ อุ้ยครับ บ่เกินอาทิตย์แน่นอนครับออกแน่นอนครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นเอาครับเพิ่นสมโตมากครับ ถ่ายสูง130ครับ ผสมพอพันธุ์ใหญ่มากครับ 44,000 เท่านั้นครับใครสนใจครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ต้องการกินน่องงัวครับพี่น้องครับหายากเด้อครับน่องงัวครับ ใครสนใจครับ เอาไปเป็นเจ้าของเลยครับ อุ้ยนมไข่แห้งนะครับนมยุบแล้วครับมื้อนี้ครับ บ่าวตึงว่าบ่เกินอาทิตย์ดอกครับนี่ครับ 44,000 ครับ ได้เทิงน่องงัวได้เทิงงัวน้อยครับนี่ครับ บ่ต้องรอโดนครับ แม่โค้งสร้างใหญ่อยู่ครับ ไอ้หญ้าหลายๆเอาไปคุ้นเอาครับพี่น้องครับโอ้ยหนาทางดังคมครับ เชื่องครับงัวตัวนี้ครับ เล็บดีคอขาดีครับ ไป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  อุ้ย เป็นตาอดซ่อนนะครับ 44,000 ครับงัวทองครับ9 เดือนครับ9 เดือน 10 มื้อแล้วครับ ขอผู้ที่อยู่ใกล้ๆในเด้อครับงัวทองใกล้ออกแล้วครับ บ่อยากแก่ไกลปานใดครับตัวนี้ครับ ใครสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับเป็นงัวตัวที่2ครับ 44,000 ครับ ผสมโตมากครับ แม่โค้งสางใหญ่อยู่เด้อครับเล็บก็ดีครับ เบิ่งครับลำโตยาวหนังหนาครับ 44,000 เท่านั้นครับนี่ครับ อันนี้เป็นงวดตัวที่2ครับเดี๋ยวบ่าวตึงพาไปเบิ่งงวดตัวที่3ครับ นี่ครับงวดตัวที่3ครับ ตัวนี้ 46,000 ครับ ผสมโตมากคือกันครับ ท้ายสูง130ครับ ลูกสองในท้องครับตัวนี้ครับ นมสีเต้าทกถอนบ่มีครับ ท้องคือกันครับท้อง6 เดือนกว่าครับตัวนี้ครับ มันอยู่ในคอกครับบ่าวตึงบ่ได้ออกมาครับเบิ่งคร่าวๆไปก่อนครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงวดตัวที่3ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ เล็บดีคอขาดีครับ ห่วงหางสีดำเพศเป็นเพศดำครับงวดท้องครับ ผสมโตมากครับ ท้ายสูง130ครับ เบิ่งบรรยากาศในคอกครับ 46,000 ครับ ตัวนี้ครับ งัวท้องครับ มื้อนี้มีแต่งัวท้องครับมาฝากครับ โอ้ ตัวนี้ก็งามครับพี่น้องครับ หน้าตางามๆ ครับ เป็นงัวไทยกลางครับ 46,000 ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงมีงัวท้องมาฝากสามตัวครับ อันนี้เป็นงัวตัวที่หนึ่งครับ อันนั้นตัวที่สองครับ นี่ตัวที่สามครับ สามตัวนี้รับประกันท้องหมดครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ โทรหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ